ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมือง ได้ตรวจยึดยาบ้า 400,000 เม็ดที่ถูกทิ้งไว้บริเวณช่องทางไร่ขิง บ้านอนุโนไทย ตำบลเมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หลังกำลังพลของกองร้อยทหารม้าที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพค่ะ ได้ออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจในบริเวณดังกล่าว เพื่อป้องกันสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติด และตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยแบกเป้สะพายหลัง เดินเท้าลัดเลาะผ่านแนวชายแดนเข้ามาตามเส้นทางในภูมิประเทศประมาณ 2-3 คนนะคะ ทางเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นค่ะ แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ทิ้งสิ่งของที่แบกมาไว้ แล้ววิ่งหลบหนีกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบก็พบเป็นกระสอบปุ๋ยที่ดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลัง 2 เป้ มียาบ้าบรรจุอยู่เป้ละ 200,000 เม็ดรวมยาบ้าที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้นะคะ รวมทั้งสิ้น 400,000 เม็ดค่ะ ซึ่งกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพจึงนำของกลาง ส่งสถานีตำรวจภูธรนาหวายเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ